สวัสดีครับนี่ครับ มาเอาอาหารให้หมูนะครับแหลมทองนะครับ แบรนด์แหลมทอง ขันตักผมไปไหนละ เราไปหาที่ใส่ก่อนนะครับผม เอาของปลานี่ซะก่อน ตักอาหารปลานี่ซะก่อนแล้วเราค่อยไปให้อาหารปลาอีกทีครับ เป็นอาหารหมูนะครับสำเร็จรูป ให้เยอะก็กินไม่หมดนะฮะเอาหนึ่งขันพอ ไปกันเลยครับผม นี่ครับเซอร์ไพรส์ครับ มะพร้าวผมออกทลายแล้วครับผม 4-5 ทลายโอ้โหปลูกมาได้ปีที่4ได้การเลยมะพร้าวน้ำหอม เนี่ยรอแล้วลูกผมรอแล้ว มองตาแป๋วเลย อันนี้ยังไม่ได้ล้างคลองเลย สายแล้วไม่ทันแล้วนี่ต้อง เอาตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้เป็นอาหารนี่แหละ โอ้เมียผม ทำข้าวผัดให้อยู่ คนกินไปแล้วมีตัวอ้วนเลย ไม่เป็นไร บรรยากาศก็ดีนะครับตอนเช้าๆ ตอนเช้าก็อีกงอีกานกบินว่อนนะ มาลูกมา โอ้โหอันนี้เป็นฝุ่นละ นะกินอาหารเลย อาหารใหม่อาหารใหม่ ชอบขึ้นไปเหยียบ รู้สึกว่าเขาโตขึ้นเร็วอยู่นะครับ โดยเฉพาะตัวผู้ตัวกลาง <coughs> ไม่ต้องไปหักกระถินมาให้ เดี๋ยวนี้ไม่กลัวผมเท่าไหร่เลยครับ ก่อนหน้านี้เข้ามาเนี่ยวิ่งไปนู่นไปหลบอยู่ กินหัวอาหารเก่งละ กัดกัน ไอตัวเล็กนี่ ดื้อแท้ นะครับบริเวณรอบๆนะครับผม เรามีที่ให้วิ่งกินหญ้าด้วยครับก็ดีนะจะได้แข็งแรง ออกกำลังกาย มีปักโคลนให้เขาเล่นนะครับตาม อันของหมูป่าเขาก็ชอบตัวนี้ นะครับเทคนิคการเลี้ยงครับ มีน้ำนะครับมีน้ำให้เล่นให้นอนแช่ให้อะไรเขาก็ทำ กินอาหารครับประมาณนี้ครับ สงสัยจะต้องไปซื้ออ่างมาเพิ่มอีกสักอัน มันหนักดีนะครับอันนี้มันเหยียบมันจะไม่คว่ำ ถ้าเราใส่ถาดใส่อะไรพลาสติกมันคว่ำ ตัวเล็กนี่ก็กินดีเหลือเกิน <laughs> เอาเท้าเข้าไปเหยียบซะนะเจ้านี่ โดนผลักออกมา เอาไปไหมลูกไปกินไหม ตัวใหญ่ก็ได้เปรียบแข็งแรงนะครับ ยืนกันเพื่อน นี่คือความน่ารักของเขานะครับ ธรรมชาติของหมู ออกตัวใหญ่ออกก็อิ่มอิ่มดูท้องมัน ตึง กินข้าวต่อ นะครับเศษอาหารมีให้มันกิน จะไม่เครียด เดินมาผม นี่เขาจะมาเล่นนะครับผม ตาเอ ตาเอ อุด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  ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับเป็นตัวผู้นะครับ อ้วนนะ โตเร็ว กินเก่ง อันนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เขาเริ่มนั่นกับเราแล้วครับเชื่อใจเรา ไม่กลัวแล้วไปกินน้ำแล้วกินน้ำ กินอาหารเสร็จไปกินน้ำ ตัวเล็กก็ไปกินน้ำ ติดคอ อยู่อย่างหมูกินอย่างหมู <laughs> กินจุที่หมูสวัสดีครับ มาแล้วมาใกล้ๆผมเลยสวัสดีครับ แต่ยังไม่กล้าแตะเขาครับถ้าจับเขาก็จะนั่นแน่ มาสัมผัสที่เท้าผมเลยครับ <coughs> ขันหนึ่งก็น่าจะอิ่มนะครับ เดี๋ยวเสร็จนี้ผมก็จะไปให้อาหารปลาต่อนะครับก่อนไปทำงานแต่ละวัน เป็นกิจวัตร <laughs> งานอดิเรกเลี้ยงปลาเลี้ยงหมู ไปกินน้ำอีกแล้วพัดกันไปกินน้ำ เจ้าตัวเล็กนี่ก็ไปกินน้ำเหมือนกัน อาหารติดคอ ไอ้เล็กสุดนี่ดูมันเข้าไปในกระบะเลยนะครับทั้งตัวเลย <laughs> พี่มันเข้าสองขามันขึ้นไปทั้งตัวเลยกัดคนอื่นด้วยนะตัวเล็กๆดูเขา มีความน่ารักไปอีกแบบนะครับผม เอาละครับส่วนมากก็น่าจะอิ่มแล้วดูเดินออกจากหน้ากระบะแล้ว ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ